เอาประมาณยืนเฉย แต่ให้เห็นตรงนี้ อยากได้แบบที่ผมเปิดที่พี่ๆ ดูเลย เอามุมนั้นเลย มันจะสวยมาก ลองอ่ะ ผมว่ามันยังไม่ไปหรอก เอาเดียว เดี๋ยวไปเก็บรูปเข้ากล้องสุดท้าย นี่มันภาพ 4K เลยนะ
ใช่ไหม
นิ่ง
จะตัด ไม่ตัดมากใช่ไหม อันนี้กำลัง อันนี้อยู่ที่ กำลังถ่ายโคลเลคชันอยู่นะครับ มาแล้ว มาแล้ว ตอนรถออกใช่ไหม
ใช่
ให้เห็นไฟแดงด้วยไหม
โอเค ตรงนี้พอ
แค่ตรงนี้ใช่ไหม
ไปยัง
ไปเลย <laughs> มันจะได้แต่ละคลิปครับทุกคนครับ <laughs> กว่าจะได้แต่ละคลิปนี่มันยากจริงๆ เลย แต่ยอดวิวขึ้นนี่ 4-5 วิวเอง <laughs> นะ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าแขนเรามันไม่นิ่งเลยเนาะ
ใช่ เอายัง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่นับให้ ให้เห็นเอิร์ธครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ประมาณสักครึ่งหนึ่ง
ประมาณนี้ก็ได้ แต่ก็เห็นตรงนี้ด้วย
เอายัง หนึ่ง สอง สาม ไป อ้าว เอิร์ธ
เอ้า
เอ้า ทำไมมันตัดอ่ะ
ตัดเหรอ
ใช่ มันตัด เอ้า ทำไมจู่ๆ มันดับเลยอะ มันตัดออกมาเลย เด้งออกมาเลย
น่าจะนี่
เพราะอะไร
น่าจะ
โอ้ กำลังสวยเลย
น่าจะหลุดเมื่อกี้ เดี๋ยวใหม่
เอาใหม่ดิ โอ้โห กำลังสวยเลย โอ้ พี่กำลังสวยเลย ทำไมมันเด้งออกเลย เคยเป็นไหม
ไม่เคยนะ
เออ
มันเชื่อมไอ้นี่อยู่ด้วยแหละ
อ๋อ กำลังสวยเลย กำลังถ่ายอยู่ดีๆ เด้งออกเฉย <laughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่ครับทุกคนครับ โอ้ โอ้ ถ่ายคอนเทนต์อยู่
GPS ได้ไปโดนอะไรไหม
ไม่โดนอะไรเลย
ถ่ายเฉยๆ มันเด้งออก
เพราะว่าพี่จับนี่ไง นี่ พี่จับเนี่ย พี่จับนี่ นี่ อย่างนี้มัน
อ๋อ พี่ไปโดนนี่หรือเปล่า
โดนอะไร
ปุ่มตรงเนี้ย มันแบบ มันเหมือนเรากดถ่ายแบบใช้ปุ่มลดเสียงถ่ายเอา
ใช่ไหม
เออ
อ๋อ น่าจะใช่
แล้วก็ไปโดนตรงนั้นแล้วมันก็
อ๋อ ตัดออก เออ มา มา <laughs> เอาไหม กำลังสวยเลย
โอเค
แต่ว่าทำไมมันบันทึกวะตะกี้อะ
เปิดกินเลย บันทึกเหรอ
เออ บันทึกกี่นาที นี่ เห็นไหมเนี่ย
กี่นาที
เนี่ย นี่ไหม นี่ ประมาณนี้ป่ะ เปิด GPS
สวยนะเมื่อกี้
สวยไหม
สวย ไปยาวๆ อ่ะ สวย
เราต้องจับประมาณนี้เนาะ
ใช่
เออ สวยไหม สวยๆ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวพี่บอกนะ ไป เขาจะบอกว่า พวกนี้ทำอะไรกันวะ กว่าจะได้แต่ละคลิปทุกคนนะ โอ้ ตะกุกตะกักมากเลยนะครับ